ยังครับ นะไม่ให้ฉายหนังกลางแปลง เขาก็อ้างอะไรก็ไม่รู้นะครับอ้างกลัวโควิดหรือไม่ได้ขออนุญาต นะรัฐมนตรีก็บอกว่าที่อื่นเยอะแยะไปไม่ฉาย นะจะมาฉายทำไมที่หัวลำโพง นะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าหัวลำโพงนี่ก็ห้ามฉายหนังหรือไงครับเนาะ นะพี่น้องคิดอย่างไรนะครับ วันนี้มีเรื่องฉายหนังกลางแปลง นะครับเรื่องฉายหนังกลางแปลง นะครับ ก็ปรากฏว่าทางการรถไฟเขาไม่ให้ชัชชาติ นะครับ ฉายหนังกลางแปลงทราบหรือยังครับ นะไม่ให้ฉายหนังกลางแปลง เขาก็อ้างอะไรก็ไม่รู้นะครับอ้างกลัวโควิดหรือไม่ได้ขออนุญาต นะรัฐมนตรีก็บอกว่าที่อื่นเยอะแยะไปไม่ฉาย นะจะมาฉายทำไมที่หัวลำโพง นะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าหัวลำโพงนี่ก็ห้ามฉายหนังหรือไงครับเนาะ นะพี่น้องคิดอย่างไรนะครับ นะ ชัชชาติก็เลยไม่สามารถที่จะไปฉายหนังกลางแปลงได้ นะก็ ว่ากันไป คิดว่าไงล่ะครับ หัวลำโพงนี่มันฉายหนังกลางแปลงไม่ได้หรือไงมันจะติดโควิดหรือยังไง หรือเพราะเหตุใดปัญหาทางการเมืองหรือไม่ นะอันนี้เราก็ไม่รู้พี่น้องคิดว่ายังไงล่ะ นะ นะครับ ที่ปรึกษาเดี๋ยวผมขอแชร์นิดนะ นะครับนะครับ พี่น้องคิดว่ายังไงทำไมมันฉายไม่ได้หนังกลางแปลงเนี่ยมันเป็นไง นะครับนะช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด ดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรยังไงกันบ้าง มีทั้ง YouTube Facebook TikTok เราก็ต้องค่อยๆดูกันหลายๆช่องทางครับว่ามีอะไรยังไงกันเดี๋ยวแป๊บนะครับ เอาไปดูทาง YouTube บ้าง อะไรคดีแม่พาเด็กขายตัวถ่ายคลิปอ๋อคดีแม่พาเด็กขายตัวถ่ายคลิปเท่าที่ติดตามข่าวรู้สึกศาลจะไม่ให้ประกันตัวนะเป็นเรื่องร้ายแรงมาก ผิดทั้งกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการค้าประเวณีผิดทั้งกฎหมายอาญา นะ นะครับแล้วก็ผิดทั้งเรื่องการค้ามนุษย์โทษหนัก นะครับเป็นแม่จะพาลูกอายุไม่เกิน15ปีไปขายบริการทางเพศตัวเองก็อัดคลิปขายด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ระยำจริงๆเลวระยำ ก็ลงโทษสถานหนักศาลก็ไม่ให้ประกันตัวสมควรแล้วเป็นแม่แท้ๆนะ เอาลูกไปขายตัวอายุเท่าไหร่9 ขวบ เนี่ยโดนทั้งกฎหมายค้าประเวณี โดนทั้งเป็นธุระจัดหา ผลิตสื่อลามกอนาจารเด็ก นะประชาสัมพันธ์ส่งต่อโฆษณาซื้อขายโดนหลายดอกอะโทษติดคุกหัวโต น่าจะหลายสิบปีนะครับ นะอันนี้คุณอะไรคุณบิสนี่สเปียร์ถามมาก็ตอบนะครับ เข้าพรรษาหยุด ทานเหล้าหรือยังครับบัตเตอร์ไฟก็หยุดครับหยุดนะครับชั่วคราวนะหยุดทำชั่วทำเลวครับ วันสำคัญเราเป็นคนไทยนะครับเราถือศาสนาพุทธส่วนใครเขาจะหยุดไม่หยุดก็แล้วแต่บางคนเขาบอกว่าเกี่ยวอะไรกับกูด้วย เข้าพรรษาดันมาห้ามกูกินเหล้ากูไม่ได้นับถือศาสนาพุทธกูเป็นชาวต่างชาติกูเป็นนั่นเป็นนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เห็นมีข้อถกเถียงกันว่าเฮ้ยทำไมเข้าพรรษาต้องห้ามกูกินเหล้าด้วย พี่น้องคิดอย่างไรล่ะครับเรื่องการห้ามกินเหล้าช่วงเข้าพรรษา นะ นะครับว่ากันไปอันนี้มีสายเข้ามาแล้วรับสายซะก่อน นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับ ก็มีสายเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราก็ลองดูนะ โทรเข้ามายังไม่ได้พูด ไม่เป็นไรสายหลุดไปแล้วไม่เป็นไรก็โทรมาใหม่นะเบอร์โทรก็หน้า Facebook หน้าอะไรอยู่นั่นนะครับ ใครอยากจะถามเรื่องอะไรก็ดูทาง YouTube ด้วยกินเบียร์ได้ไหมไม่ได้กินไวน์ก็ไม่ได้นะครับนะครับมีสายเข้ามาแล้วขออนุญาตรับสายนะครับ นะครับ สวัสดีครับ
โอ้ทนายเดชาใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับผมมีเรื่องสอบถามหน่อยครับ
เชิญเลยครับท่านครับ
พอดีแฟนผมเนี่ยเขาโอนเงินผิดครับโอนที่จังหวัดเชียงรายโอนผิดครับ
หลายตังค์ไหมครับ
โอนไปให้ มันเงินไม่เยอะครับแต่ก็ไม่น่าจะเสียครับมันจะได้คืนได้ครับที่อยากจะถามว่า
อ๋อ มันโอนผิดเพราะอะไรโอนผิดเพราะอะไร
กดหมายเลขเขาผิดครับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ผิดครับเป็นพร้อมเพย์ครับ
อ๋อก็คือต้องไปแจ้งความตำรวจท้องที่นะ
แจ้งความพอดีตอนนั้นรีบกลับครับเพราะว่า
ไม่เป็นไร
เลยมาแจ้งความจากเชียงรายมาแจ้งความที่นนทบุรีครับ
อ๋อแจ้งที่ไหนก็ได้แจ้งเสร็จแล้วก็ให้ตำรวจเขาช่วยอายัดนะเขาทำให้ไหม
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
แต่เขาลงแค่บันทึกประจำวันแล้วก็เอาไปให้แบงค์เราก็ไปยื่นให้แบงค์
อ๋อเหรอครับเรียบร้อยยังฮะ
ไม่เรียบร้อยครับแบงค์ก็บอกว่าติดต่อเขาไม่ได้ครับเขาไม่รับโทรศัพท์ไม่รู้จะทำยังไงครับจน
อ๋อ ก็ต้องไปแจ้งความครับแจ้งความ
กรณีนี้ มีเป็นร้อยราย
ต้องไปแจ้งความนะบัญชีของเขาอยู่ที่ไหนแล้วบัญชีคนขี้โกงเนี่ย
มันเป็นพร้อมเพย์ครับเลยไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
เหรอก็ลองถามธนาคารดูแล้วก็แจ้งความนะแจ้งความแจ้งที่ไหนก็ได้
ตอนแรก
นะครับบ้านคุณอยู่ไหนอ่ะ
ครับผม บ้านอยู่จังหวัดนนท์ครับ
ก็ไปที่โรงพักที่จังหวัดนนท์หรือยังอ่ะเขารับแจ้งความไหม
ผมสังเกตไปแล้วครับแจ้งแล้วครับติดต่อแบงค์ด้วยครับ
ดีแล้วดีแล้วก็เงินหลายตังค์ไหมเท่าไหร่
ไม่แค่800ครับแต่มันเจ็บใจครับ
อ๋อเจ็บใจนะ
ทำไมต้องถูก มันเจ็บใจครับไอ้อย่างนี้มีคนโอนเงินเข้ามาหาผมแล้วผมไม่คืนให้มั่งได้ไหมครับแต่ถามว่าอาจารย์ว่ามีความผิด
มันก็มีโทษจำคุกนะ 1 ปี
ในคดีอาญาหรือแพ่ง
6 เดือนนะเขาเรียกความผิดฐานยักยอกทรัพย์สินซึ่งบุคคลอื่นส่งมอบโดยสำคัญผิดนะ ติดคุกติดตารางนะครับ
แต่แบงค์ไม่พูดอย่างนั้นครับแบงค์เขาบอกให้ผมไปดำเนินคดีเองเปิดมือไปจ้างทนายฟ้องเองแล้วไปฟ้องทำไม
ก็ไปแจ้งความเลยแจ้งความตำรวจเขาทำให้อยู่แล้วไปเลยนะถ้าเกิดไม่รับแจ้งก็ไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด นะครับ
อาจารย์ผมถามอยากสมมติเขาเอาเงินเราไปใช้เงี้ยนี่2 เดือนผ่านไปแล้วนะอาจารย์ครับ2 เดือนผ่านแล้ว
ครับ ครับครับครับผม
อยากรู้ว่าอยากให้เป็น แต่คนอื่นจะได้รู้ด้วยถ้าคนผิดแล้วมันควรจะเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งหรืออะไร
เป็นคดีอาญาครับเขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์สินซึ่งบุคคลอื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิดนะ
มาตราเท่าไหร่ครับอาจารย์
มาตรา 352 วรรค
จะได้คุยกับแบงค์
2
352 วรรค 2
นะเอาตามนี้นะ
เพราะแฟนผมไม่คุยรู้สึกไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอา ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนนะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับ
สวัสดีครับ ครับครับ ครับสายอื่นนะครับนะเราก็คุยกันสั้นๆ ถ้าจะคุยนานๆอะไรก็นัดหมายกันมาที่สำนักงานนะคุยกันสั้นๆ อ่ะใครมีอะไรที่ อยากจะคุยปรึกษาคดีความก็โทรเข้ามานะครับ อีกเรื่องต่อมาก็เรื่องพ่อค้าหัวใสนะครับ ซื้อหวยออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตังก่อนเอาไปโพสต์ประกาศขายต่อใน Facebook ใบละ100ซื้อ80ขาย101นี่บิ๊กโจ๊กจับแล้วรายแรก นะครับจับแล้วอันนี้ก็เป็นลักษณะของคนที่มันจะคิดที่จะเอาเปรียบสังคมคิดจะทำผิดกฎหมายก็โดนบิ๊กโจ๊กจับแล้ว นะจับที่นครสวรรค์ครับ นะเขาบอกว่าเรามาทำหวยออนไลน์จะได้ป้องกันการขายสลากเกินราคาสุดท้ายพวกหัวหมอก็เป็นไง นะก็เป็นไงซื้อมาเสร็จปุ๊บก็ไปไง ไปโพสต์ Facebook ประกาศขายใบละ100ซะนี่ละ ก็บอกแล้วคนไทยมันสร้างสรรค์โดยเฉพาะเรื่องที่ทำอะไรผิดกฎหมายนี่เก่งเหลือเกินนะคนไทยเรานี่เก่งเก่งจริงๆ นะครับจุกรูนะครับ นะฮะนะอันนี้ก็นะสุดท้ายก็โดนจับแล้ว นะครับ นะหนีจากเรื่องสลากออนไลน์ นะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลทั่วไปขายเกินราคาแก้ปัญหามาออนไลน์ พ่อค้าหัวใสก็ยังมีช่องทางในการขายเกินราคาอยู่ดีนะครับ นะอันนี้ก็เป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจนะเห็นก็บอกว่าปรับเป็นหมื่นนะครับ ปรับเป็นหมื่นเพราะฉะนั้น ใครจะไปทำอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังหน่อย นะครับ โกซันเคยดูช่องหมอปลาแฟมิลี่ไหมอะไรนะว่างๆแวะดูไลฟ์หน่อยอะไรใครเนี่ยนะอะไรเนี่ยนะหมอปลากี้เพิ่งคุยกันนะครับ นะครับ ใครนะครับ ทางการไทยจะช่วยเหลือครูแดนไหมที่โดนเรียกค่าไถ่เท่าไหร่24 ล้านหรือไงนะโอ้โหนะเรียกค่าไถ่นี่น่าสงสารนะเอาไปจับไว้ในว้าในอะไรเนี่ย นะก็ดูรัฐบาลไทยกำลังแก้ปัญหาอยู่นะน่ากลัวนะโดนจับเรียกค่าไถ่โทษหนักนะ การเรียกค่าไถ่ในประเทศไทยไม่ค่อยมีนะ ครับเนี่ยมีในต่างประเทศเนี่ยเรื่องค่าถงค่าไถ่นี่น่ากลัว นะครับ รถเมล์สาย8จะไปขอความเห็นใจจากศาลปกครองใช่ใช่ใช่เห็นบอกว่าต้องไปฟ้องศาลปกครองภายใน90 วัน นะรถเมล์สาย8นะ เขาบอกว่าไม่ผ่านการพิจารณา ก็ไม่รู้ว่าไม่ผ่านเพราะอะไรนิสัยไม่ดีหรือถูกร้องเรียนไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องไปศาลปกครองกันต่อนะครับดูกันต่อไป นะตอนนี้มีสายโทรเข้ามาปรึกษานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับท่านครับอยู่จังหวัดไหนครับท่านครับ
อยู่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ระยองครับ
เชิญเลยครับมีเรื่องอะไรครับ
ครับคือรับเหมางาน แต่ว่า โอนเงินไปให้คนที่เขาจะมาทำงานด้วยครับ
ครับ
โอนเงินไปให้เขาเพื่อที่จะไปค่าเดินทางแต่ทีนี้เขาไม่มา
ครับ
มันเป็นฉ้อโกงกันครับอาจารย์ไปแจ้งความแล้ว
มันก็ต้องได้ความว่าเขามีเจตนาตั้งแต่แรกอะที่จะไม่มาเรานำสืบได้ไหมนะ
มีข้อมูลทางแชทอะไรหมดส่งให้ตำรวจหมดแล้วครับผม
แล้วหลายตังค์ไหม
3,000เองครับผมแต่มี
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะเขาเป็นใครล่ะคนคนนี้
ก็เป็นช่างทั่วไปที่ตามบ้านนอกตามอะไรครับว่า
เหรอ
ผมมาทำงานด้วยนะโอนเงินให้ผมโดยก่อนผมต้องการค่ารถ
ก็
อะไรประมาณนี้
โอ้ยนี่มันแล้วก็เราต้องไปบอกว่าเขามีเจตนานะหรือเขายอมรับแล้วว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะมาทำงานกับเราต้องการหลอกเรานะ
ครับ
ครับ น่ากลัวนะ
แจ้งความได้ใช่ไหมครับแจ้งความได้ไหมครับผม
แจ้งเลยแต่เราต้องบอกเราไปคุยกับเขาแล้วเขาบอกเขาไม่เคยคิดจะมาแล้วหลอกเงินเราอะนะต้องยืนยันให้ได้อะ
ครับผม
ต้องยืนยันนะ
ครับผมครับ
แหมน่าแย่นะมันเป็นใครอยู่แถวไหนจังหวัดไหน
เป็น ทางยโสธรครับผมทางอีสานครับผม
โอ้ เหรอโอ้โหน่ากลัวแล้วเราไปรู้จักเขาได้ไง
ก็รู้จักตามไซต์งานครับผมไปทำงานเมื่อหมอตามที่ก่อสร้างต่างๆเจอกัน
โอ้ เหรอเอางั้น
เดี๋ยวอะไรประมาณนี้
มีอะไรจะเตือนพี่น้องประชาชนไหม มีไหมอยากจะเตือนไหม
ก็มีถ้าผู้หมอฟังอยู่นะครับก็ ตอนนี้ก็งานการมันก็หายากอยู่
ครับ
ก็เรื่องมิจฉาชีพเรื่องนี้หลอกกันเยอะครับเห็นในเฟซ ทักมาให้โอนเงินก่อนนี่ก็อย่าหลงเชื่อสแกนให้ดีนะครับผม
ต้องระมัดระวังนะพวก Facebook เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับครับ
เห็นหน้ากันชัดๆคุยกันก็ยังหลอกกันได้เลยครับผม
อ๋อดีครับดีครับมีอะไรก็ติดตาม ทนายเดชามานานยัง
นานแล้วครับผมตั้งแต่หลายปีแล้วครับเรื่องแรกเลยครับผม
ครับครับโอเคนะโชคดีนะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับใครมีความทุกข์ความร้อนอะไรก็โทรมานะรายการเรา นะปรึกษาปัญหาอะไรปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์เป็นการบริการสังคมให้ความรู้ ในการให้คำแนะนำทางการกฎหมายเนี่ยเราไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเราเป็นการที่จะ ให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นรู้ ครับ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ากันมานะครับนี่พันตำรวจโทเสวกขอบคุณครับทุกคนครับ ขอยืมเงิน 30,000 แล้วบอกว่าได้แชร์แล้วจะคืนให้3 ปีแล้วยังไม่คืนทำไงดี นะ ก็ต้องฟ้องศาลนะทวงไปเรื่อยๆทวงไปแล้วก็ฟ้องนะทวงเองไม่ได้ก็จ้างคนทวง สวัสดีครับทนายสุดหล่อแห่งเอเชียขอบคุณครับคุณเฮียป้อ นะทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ นะใครชอบก็เข้ามานะครับเป็นรายการที่ให้ความรู้ นะทุกท่านครับ ให้ความรู้นะครับ นะมีเรื่องอะไรเดี๋ยวดูทาง YouTube บ้าง TikTok บ้าง อะไรเนี่ยสอบถามคดีอายุความคดีเช็คหลังฟ้องมีอายุความกี่ปีจำเลยไม่มาศาลเราตามนะถ้าคดีแพ่งก็ถ้าฟ้องแล้วก็ไม่ต้องอะไรแล้ว นะถ้าคดีแพ่งนะก็มีคำพิพากษาระยะเวลาบังคับคดี10 ปีแต่ถ้าคดีอาญาก็5 ปี แต่คดีเช็คเนี่ยอีกไม่นานแล้วมันก็จะไม่มีความผิดแล้วทางอาญาจะเหลือเฉพาะทางแพ่ง นะเร็วๆนี้นะครับนะกฎหมายออกแล้วนะครับเช็คไม่เป็นคดีอาญาอีกต่อไป นะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับอาจารย์ขอปรึกษาหน่อยครับพอดีผมอ่ะ ผู้บริหารผมอ่ะได้เรียกผมเข้าไปหาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานนะครับและพอดีท่านใช้วาจาที่คำว่า
ครับ
ไอ้เขมรนะครับคือผมเป็นคนไทยนะครับอย่างนี้มีข้อกฎหมายที่ตรงไหนเล่นได้ไหมครับ
เหรอ โอ้โหด่าคุณขนาดนั้นเนี่ย
ครับผม
อย่างนี้คุณก็ไปแจ้งความในดูหมิ่นไง ดูหมิ่นซึ่งหน้านะ
ครับ
ดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับแจ้งเลย
ครับ
ครับนะไปแจ้งเลยนะเดี๋ยว
คือ ผมทำงานให้ท่านมาตลอดตั้ง20 กว่าปีแล้วตอนนี้ท่านจะเกษียณอยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับแต่ใช้คำพูดอย่างนี้ผมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเจ้านายคุณเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรป่ะ
รุนแรง เป็นบริษัทเอกชนครับ
โอ้โหเป็นตำแหน่งใหญ่ไหม
คือท่านผอ.เป็นตำแหน่งใหญ่ครับแต่ผมเป็นระดับหัวหน้างานครับ
ก็คุณก็ไปแจ้งความข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้านะเดี๋ยวผมดูตัวบทนะมาตรา300กว่า เดี๋ยวก่อนนะ 393ไปแจ้งความนะ
ครับ ครับ
ผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาทไปแจ้งนะ393
ครับพวกนี้มันมีอายุความไหมครับ
นะครับไป อายุความก็1 ปี 1ปี
ครับแต่ผมได้อัดการเข้าไปที่เขาด่าไว้ครับ
เหรอ
อัดเสียงไว้ครับ
งั้นคุณก็ไปแจ้งความเลยท้องที่ไหนอ่ะ
อยู่บางซื่อครับ
ไปแจ้งเลยนะไปเลยนะ
ครับผมครับผม
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วทำไมเขาเรียกคุณเขมรน่ะ
ครับ คือท่านมีปัญหาเรื่องงานแต่ว่าท่านมาเดือดใส่ผมอะครับแต่มันทำไม่ถูกครับผมอธิบายอะไรก็ไม่ได้ครับ
ก็ไปแจ้งความเลยผิดนะไม่เกี่ยวกันนะ
ครับ
เป็นนายจ้างไม่ใช่ เป็นพ่อเราถ้าพ่อเราอย่างนะ
ครับผมครับ
ไปจะแจ้งเลยนะติดตามรายการตลอดนะดีไหม
ครับผมติดต่อมาหลายปีทุกปีทุกนั้นนะครับ
ได้ครับโชคดีนะครับโชคดีนะครับ
มี ครับผมครับครับผมครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ด่าเราเป็นเขมรได้ไงแม่ นะถือว่าเป็นการกระทำที่บัดซบนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งจะลบประวัติมีกรณีใดบ้างครับ นะก็ต้องเป็นกรณีที่ เป็นไปตามระเบียบของเขาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะลบประวัติประเภทไหน นะต้องถามบิ๊กโจ๊กดูเพราะบิ๊กโจ๊กเขารู้ดีเพราะวันก่อนเห็นบิ๊กโจ๊กมาออกทีวีนะ คือลบประวัติแบบไหนก็ต้องดูระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมไม่ได้ติดตามเพราะนั้นก็ลองถามดูว่าประวัติแบบไหนลบนะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆเลยต้องแล้วแต่ระเบียบเขา นะครับ ครับเชิญนะครับ เจ้าของบริษัทไม่จ่ายเงินลูกน้องที่ค้างไว้จะเรียกร้องได้อย่างไร ก็ไปร้องพนักงานตรวจแรงงานเลยนะครับใกล้บ้านท่าน ไปทวงเงิน อะไรไม่จ่ายเงินลูกน้อง บอกว่าไม่ลาออกล่วงหน้าเขาเลยไม่จ่ายเงินที่ค้างพอทักไปถามจะได้เงินโดนด่ากลับ ด่าก็แจ้งความอีกครับ นะคุณแม่น้องข้าวฟ่างนะไปแจ้งความเลย นะถ้าแจ้งความไม่เป็นอะไรก็แวะมาหาผมนะเดี๋ยวช่วยไปดำเนินการ ครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ